Ducati Panigale V ทู และ Streetfighter V ทู 2025 เปิดตัวออกมาแล้วที่งาน EICMA สองพันยี่สิบสี่ กับรถฝาแฝดที่เจิมด้วยเครื่องยนต์ V ทู ลูกใหม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Ducati ในงาน EICMA สองพันยี่สิบสี่ กับรถเปิดใหม่ สอง รุ่นนี้ก็คือ Panigale V ทู แล้วก็ Streetfighter V ทู โดยรถทั้ง สอง รุ่นนี้ครับ ต่างก็ถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวเฟรมชุดใหม่หมดจดเลย โดยตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์บล็อก V ทู แบบ สี่ วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งเครื่องยนต์ลูกนี้ได้ถอดระบบวาล์ว desmodromic อันเป็นเอกลักษณ์ของค่ายแดงทิ้งออกไป แล้วก็แทนที่ด้วยวาล์วสปริงแบบที่รถทั่วไปเอามาใช้กัน แต่จุดที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของตัวระบบวาล์วแปรผัน ที่จะช่วยเสริมกำลังแรงม้าแล้วก็แรงบิดให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นสำหรับเรื่องของความจุครับ เครื่องยนต์ลูกนี้กลับกลายเป็นว่าเขาลด ซี ซี ลงมาเหลืออยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ ซี ซี มีพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอช พี ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบสามจุดสาม นิวตันเมตรที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เมื่อดูตัวเลขเทคนิคตรงนี้ครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าแฟน Ducati ทั้งหลายคงอาจจะผิดหวังกัน เพราะว่าเครื่องยนต์ลูกเดิมเนี่ยให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอช พี แต่ว่ารุ่นใหม่นี้ครับก็จะแลกมาด้วยแรงม้าแล้วก็แรงบิดที่ได้มาตั้งแต่รอบต่ำ เรียกว่าเน้นเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตจริงบนท้องถนนมากยิ่งขึ้น ทั้งสองรุ่นจะมากับเฟรมอลูมิเนียม monocoque รุ่นใหม่ครับ แล้วก็ตัว swing arm เนี่ยจากแขนเดี่ยวก็ปรับให้มาเป็นแบบแขนคู่ แรงบันดาลใจจากพี่ใหญ่ตัว Panigale V โฟร์ ชุดระบบกันสะเทือนครับก็เป็นของ Marzocchi ทางด้านหน้าขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ด้านหลังแบบสปริงเดี่ยวที่ปรับได้ทุกค่าจาก เค วาย บี ชุดระบบเบรกครับ จานหน้าดิสคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลทำงานร่วมกับปั๊ม Brembo เอ็ม ห้าสิบ ด้านหลังจานเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลทำงานร่วมกับปั๊ม Brembo หนึ่ง pot ตัวชุดล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วที่รัดด้วยยางไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทางด้านหน้าแล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ทางด้านหลัง ในส่วนของท่านั่งขับขี่ครับ Panigale V ทู เนี่ยจะมีความเป็นมิตรกับผู้ขี่มากขึ้น ก็คือตัวแฮนด์ของเขาเนี่ยเป็นแฮนด์จับโช้คที่องศากว้างขึ้นออกมาแล้วก็สูงขึ้นกว่าเดิม ส่วนฝาแฝดอย่าง Streetfighter V ทู ก็ยังสมชื่อครับกับการที่เขาเป็นรถสปอร์ตเปลือยถอด fairing ออกไป แล้วก็ใส่ในส่วนของแฮนด์บาร์เข้ามา แต่ว่าตัวตำแหน่งพักเท้าแล้วก็ความสูงเบาะเนี่ยก็ยังคงสูงอยู่เช่นเดิมนะครับ โดยความสูงเบาะจะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด มิล แล้วก็ถังน้ำมันจุ สิบห้า ลิตร น้ำหนักตัวรถครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมแบบ dry weight ในตัว Panigale แล้วก็ลดลงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลสำหรับตัว Streetfighter V ทู ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีรหัส S ห้อยท้ายเหมือนพี่ใหญ่ตระกูล V โฟร์ ด้วย ซึ่งรหัส S นะครับ ก็จะอัปเกรดในส่วนของตัวระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าด้านหลังมาเป็น Öhlins ที่แบบปรับได้ทุกค่า มาพร้อมเบาะแบบตูดมด ตัวระบบเทคโนโลยีครับ ก็เป็นชุดไฟแบบ Full แอล อี ดี หน้าจอเป็นจอสี ที เอฟ ที ห้า นิ้ว มี Riding Mode ได้แก่ Race Sport Road Wet Power Mode Cornering เอ บี เอส Traction Control Wheelie Control Engine Brake Control Quick Shifter ไอ เอ็ม ยู หก แกน และก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือท่อไอเสียออกข้างสั้นครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นท่อออกคู่ยกสูงอยู่ใต้แฟริ่งท้ายแล้ว เอาเป็นว่าเพื่อนๆคุณผู้ชม คิดเห็นอย่างไรกับ V ทู ฝาแฝดคู่ใหม่นี้ คุณชอบกันหรือไม่แล้วก็ชอบโมเดลไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลยสุดท้ายครับ ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ